สวัสดีค่ะวิดีโอนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องไฟนะคะไฟและความสว่างทั้งหลายขอปิดไฟก่อนนะคะก็ถ้าคุณอยากทราบว่าไฟ ฟลูออเรสเซนซ์แบบนี้นะคะมันทำอะไรกับผิวของเราบ้างนะคะติดตามชมได้ในวิดีโอสมัยเด็กๆนะคะพี่เป็นคนหนึ่งแหละที่ชอบนอนเปิดไฟ กลัวผีกลัวจะมีใครมาเยี่ยมยามค่ำคืนนะคะแล้วก็นอนเปิดไฟแบบนี้นะคะหรือว่าจะเปิดทีวีไว้ด้วยนะคะให้มีแสงไฟจากทีวีจากข้างหน้าแล้วก็มีแสงไฟจากข้างบนอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะคะแต่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่านะคะแสงไฟที่มันมาจากหลอดนีออนหรือว่าไฟจากไม่ว่าจะมาจากแหล่งใดก็ตามไม่ว่าจากจากทีวีหน้าจอมือถืออะไรพวกนี้เราล้วนแล้วแต่มี ยู วี นะคะบางคนอาจจะไม่ทราบบอกเอ๊ะพี่คะทำไมหนูหน้าหมองจังน้องไปทำอะไรมาคะอ๋อพี่ตอนกลางคืนหนูชอบนอนเปิดไฟกลัวผีอะไรแบบนี้การที่โดนแสง ยู วี ตลอดเวลาเนี่ยผิวเราเหนื่อยล้านะคะแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วแน่นอนมันมี ยู วี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนอยากจะนอนเปิดไฟอยากจะนอนเปิดทีวีกรุณาทาครีมกันแดดด้วยนะคะการใช้พวกคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต
นั่นรวมไปถึง
อะไรก็แล้วแต่นะคะมันมี ยู วี เช่นกันเพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนอกเหนือจากความสำคัญของการพักสายตาเพื่อให้สายตาเรา ไม่ต้องแบบไปเพ่งโดนแสงมากๆนะคะเป็นอันตรายต่อสายตาแล้วเนี่ยก็ควรที่จะแบบหลบแสงเหล่านี้จากใบหน้าเราไปบ้างนะคะมากเท่าที่เป็นไปได้เพราะว่าการที่โดนแสงมากๆอย่างเงี้ยมันทำให้หน้าเราหมองแล้วก็พอแสงหรือว่าความร้อนเหล่านี้กระแทกหน้าเรานานๆเนี่ยมันจะเกิดฝ้ากระได้นะคะซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของสาวๆทีเดียวนะคะเป็นสิวยังเอาละพอทนได้แต่พอเป็นฝ้าเป็นกระปุ๊บนี่ชีวิตหมองเศร้าทันทีเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเอาออกจากชีวิตเรายากมากๆๆๆๆเอาล่ะถึงนาทีนี้ สารภาพมาซะดีๆว่าใครที่แบบว่านอนเปิดไฟนอนเปิดทีวีทิ้งเอาไว้นะคะไม่อยากจะบอกว่าป้าก็เป็นกันบางวันที่แบบว่านอนดูทีวีแล้วแบบผล็อยหลับไปหน้าทีวีแต่ปกติแล้วเนี่ยเวลาพิมดูทีวีพิมจะปิดไฟนะคะจะไม่เปิดไฟเพราะนั้นก็จะมีแสงเฉพาะจากทีวีมาบางวันก็ตื่นมาหน้าหมอง <laughs> โดนทีวีอัด ยู วี เข้าไปกับใบหน้านะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้จบลงเท่านี้นะคะสำหรับ ใครที่มีแนวคิดอะไรอย่างอื่นที่แบบแตกต่างนะคะสามารถที่จะทิ้งไว้ข้างล่างได้เพราะพิมเองอยากจะทราบความคิดเห็นอยากจะมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเช่นกันนะคะเหมือนกันนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ